น้ำยาต้มน้ำปลาร้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มน้ำปลาร้าขนมจีนค่ะวันนี้ สวัสดีจ้ามินีแซ่บเวอร์ มื้อนี้มากินขนมเส้นจ้าห่างหายไปโดน ห่างหายไป เป็นเดือนแล้วจ้ะ มา กินขนมเส้นนำกันเด้อ มักอะไรถึงแกก็แค่ได้จ้าช่องมินีแซ่บเวอร์มีทั้งเพจทั้ง YouTube หืม จับจ้า เบนโตะ อ่อนๆเนาะ มาแล้วกินนก ลดเบาหวาน ลดความดัน บ่มัก <coughs> ก็ต้องกิน <laughs> ไม่ชอบก็ต้องกินเพราะว่าเราแก่แล้ว <coughs> กินให้มันรักษาตัวเองเราตัวเราเอง ตรงโคนมัน บ่ดีเอาไว้เอาออก เอาที่ดีๆ เด็กออกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปเบิ่งยายกินกะให้ถึกเลขเด้อ อืม อันนี้บักง้อเหนียวบ้านเฮา เบิ่งกัน ซื้อมาสองมื้อแล้วทั้งทั้งในดีวะ ทั้งในดีอยู่ อืม ผักนี้ <coughs> มันเป็นผักบอบบางมาก ผักออร์แกนิก อืม รสหวานรสโลกไปนะ ใส่ไม่ถึงเครื่องมันก็ไม่อร่อยเนาะ อืม สกสสสก็บอกให้ลดหวานลดโรค ใส่ไม่ถึงเครื่องก็ไม่อร่อยก็ ลูกชิ้นแต่อย่างดีนั่นแหละแต่ ชอบชอบเอามาใส่แต่ว่าแห่งบ่มักกินเท่าไหร่ ว้า แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็สิกินบ่หมดดอกผักมันมันออกสิซ้ำๆข้นๆต้นๆคนต้นมันน่ะ เนี่ย ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน ขออนุญาตกินน้ำเลยเด้อจ้ะ อืม อืม คันกินบ่เรียบร้อยก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ อันมันก็มีเท่านี้แหละเนาะคนเฮาก็ได้ ฟ้าวกิน <laughs> ฟ้าวอิ่มเอาน้อง ตอนเป็นเด็กน้อยฟ้าวกินฟ้าวกินฟ้าวอิ่มเอาน้องไปเลี้ยงเพิ่นว่า ตอนเป็นเด็กน้อยนะมันก็เลยติดนิสัยมาตะกี้ พ่อแม่เพิ่นว่าฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเพิ่นว่า เขาก็เลี้ยงไส้เลี้ยงไส้แล้วแล้วบัดนี้มันก็เลยติดนิสัยนะ ติดมาแต่น้อยแล้ว คันเพิ่นบอกว่าจะนั่นค่อยๆกินแหน่คันเพิ่นวางสิก็สิ ค่อยๆกินนี่เพิ่นบอกว่าให้ฟ้าวกินสิได้ ไปเฮ็ดเวียกจังซี่นะก็เล็งเอาเล็งเอาซั่นแหล้ว <laughs> อันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะเรื่องจริง <laughs> บ่ได้มาเว้าตัวเด้อเรื่องจริงเด้อ สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน สิได้ไปเฮ็ดเวียก ก็ฟ้าวเอาทวนทวนบัดนี้ก็เลยติดนิสัยกินไว้ กินซวบกินคล้ายๆว่ากินตะกะนะ <laughs> ติดติดติดนิสัยมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วบ่แม่นว่าย้ายแบบกินตะกะอีหยังดอก เป็นจังซี่มาแต่โดนแล้ว คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วจ้าอย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆทุกคนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อมื้อนี้เลขออกเด้อจ้า สวัสดีจ้า